ค่ะก็ขอกราบอนุญาตเรียนถามท่านพระอาจารย์นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะก็มีเพื่อนๆพนักงานนะคะถามเข้ามาว่า ท่านพระอาจารย์พูดถึงการนั่งสมาธิ เพื่อนพนักงานถามว่าเนื่องจากไม่มีเวลาไปปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นเวลาหลายๆวันแต่ว่าพยายามสวดมนต์ภาวนาและนั่งกรรมฐานที่บ้านแต่จะไม่ค่อยมีสมาธิมากนักจึงอยากให้เรียนถามท่านพระอาจารย์ขอความเมตตาชี้แนะว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรดีเพื่อจะให้การปฏิบัติธรรมที่บ้านนั้นได้ผลเจ้าค่ะ
อืม ไม่ยากเลย จริงๆแล้วเนี่ยปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิชั่วเวลาแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เราไปคิดว่าจะต้องอยู่วัดเป็นวันเป็นชั่วโมงไม่ต้อง พระเจ้าบอกว่าถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้นี่ปั๊บนี่ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆเนี่ยขอเวลาแค่เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ แหม่น้อยมากนะ แต่ผู้เจ้าไม่มีการพูดเล่นพูดเพ้อเจ้อ เรื่องจริงตลอดนะ เพราะนั้นพระศาสดาบอกว่าแค่โยมเนี่ยสูดลมหายใจ เข้าปล่อยออกสุดยอดแล้วต่อหนึ่งวัน และแนะนำให้ทำวันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็นหนึ่งครั้ง สูดลมเข้า ปล่อยออกจิตอยู่กับกายแค่นี้สงบนิดเดียว เวลาโยมไปชายทะเลเห็นไหมโยมสูดหายใจ สบายๆโอ้โหมีความสุขจริงจริงๆมันสุขอยู่กับกาย จิตมีความสุขเพราะตั้งมั่นขณะชั่วขณะลัดนิ้วมือ จิตโยมมีความสุขมากแล้ว หยุดความวุ่นวายความฟุ้งซ่านของจิตได้หนึ่งขณะ สุดยอดแล้วแค่นี้ และถ้าขยายเวลาออกไปสองครั้งสามครั้งสามครั้ง ยิ่งดี จิตโยมจะตั้งมั่นมากขึ้น คนมีจิตตั้งมั่นการทำงานทางโลกก็ยิ่งดี นะ โยมจะร่างหนังสือสักฉบับหนึ่งเนี่ย ถ้าจิตโยมฟุ้งซ่านเนี่ยร่างไม่จบสักทีนะ แต่ถ้าจิตสงบฟรึบเดียวร่างอะไรก็เรียบร้อยนะ และผู้เจ้าบอกว่าปัญญาจะเกิดเพราะอะไร เพราะว่า จิตเนี่ยละอกุศลได้ จิตละอกุศลได้เพราะอะไรเพราะจิตตั้งมั่นอยู่กับกายขณะที่จิตอยู่กับกายจิตจะไม่มีอกุศลอกุศลถูกละโดยอัตโนมัติ ดังนั้นขณะที่มีจิตอยู่กับกายนั้นปัญญาจะเจริญปัญญางอกงามปัญญาไพบูลย์ปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญาไวโอ้โหประเภทของปัญญาต่างๆนี่เกิดมาเพียบเลยพุทธเจ้าบัญญัติมานะ ดังนั้นง่ายๆโยมอยากให้ลูกน้องโยมมีปัญญาใช่ไหมหรือตัวเราอยากมีปัญญาใช่ไหม ละอกุศลเรื่อยๆ นะจะเป็นคนที่ฉลาด นะคิดอะไรจะแก้ปัญหาได้รวดเร็วว่องไว นะ และแก้ปัญหาในทางกุศลด้วย นะ ไม่เบียดเบียนทุกฝ่ายเป็นประโยชน์หมด